โอเค ก็ในวันนี้มันก็มาอยู่ในช่องที่ เริ่มต้น ใช่ เริ่มต้น ไม่มีชื่อทางการ ไม่มี อะไรทั้งนั้น เริ่มต้น ก็เริ่มต้นจริง ชื่อช่องก็ตามชื่อเกมหลายเกมที่ชอบตั้ง แต่วันนี้ก็มากดแรงคอมมานเดอร์ต้นด้วย เพราะว่าหล่น ไม่รู้ทำไมนะ RV แม่งเอาซูพีมลงมาอยู่ใน rank Diamond แม่บันเทิงกันเลยทีเดียว เอาซูพีมมาลงตกมา Diamond นี่บันเทิงกันเลยทีเดียว กว่าจะขึ้น Diamond ได้นี่ก็เจออะไรบ้าๆบอๆมาเยอะ ในวันนี้ก็มากดตำแหน่ง offlane นะฮะ ใน offlane ผมที่เล่นบ่อยๆก็จะมีอาเลน ฟอร์เรนยังไม่นับ อาเลนฟอร์เรนยังไม่นับฮะ ซึ่ง ลำได้ไหมลำได้ไหมลำได้ แต่ว่า นั่นแหละ ถ้าลำได้แต่ปาดอกไม่โดนก็ไร้ประโยชน์ ถ้าลำได้ปาดอกไม่โดนก็ไร้ประโยชน์นะเอาที่ลืมแบน ไปหนึ่งไปหนึ่ง ถ้าลืมแบนก็ขอโทษนะ อย่าไป อย่าทำไมไม่เลื่อนไม่ได้วะ โอเค ถ้าลืมก็อย่าไป บุ่มบามอะไรเยอะ ไม่มีอาเลน ฟอร์เรน ยาน โอเมน เทม งั้นก็เอาเป็น เราก็จะเอาเป็นโอเมนนะ
พวกโรคจิต
ใครคิดว่ามันปกติหรือมันมึนก็นั่นแหละ เดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มเกมมันดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเอาละทีนี้ก็เริ่มเกมกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอา เราก็จะใช้ skill หนึ่ง skill หนึ่งเพื่อการเริ่มรองเท้าเป็นรองเท้าต้านสถานะ ก็จะเป็นประมาณนี้ช่วงนี้พลังช่วงนี้ดาบสายฟ้ายอดฮิตนะมันฮิตแทบเกือบทุกตัวเลย
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย รอกันบ้างดิท่านสปีกเกอร์แมน
แม่งฮิตกับทุกตัวจริงๆเลยที่ไม่ใช่ฟอร์เรนนะฟอร์เรนออกแต่สายฟ้านี่เพี้ยเลย แต่เราออกแรกก็ได้ใครจะรู้ ล็อกตีดึงมาพลังแฝงตีนะแล้วก็ตีไป เนี่ย ตอนนี้ซอยล็อกซี่มัน นั่นแหละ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 ตาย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 
ตายตายตาย เองเวลาจะพูดเลยว่าล็อกซี่มันแบบมันเน้นเผาเวทนะ กูจะพูดไม่จบเลยเอาเชียเพนกู ชิบหาย ล็อกซี่มันนั่นเลยก็ได้ถือว่า ช่วงนี้ก็พอแล้วผมก็ถือว่าโกงนะสามารถที่จะกด ulti จับตัวที่กำลังต้านสถานะได้อยู่ก็ถือว่าโกงอยู่นะ แต่ว่ามาจากโกงก่อน ช่วงนี้ก็ต้องเน้นฟาร์มนะเพราะโอเมนต้องใช้การตีเร็ว ยิ่งตีเร็วยิ่งดี แต่อย่าเสอะจังไรเร็วเยอะเกินแล้วกัน คือออกแค่ของตี2ชิ้นก็พออย่าไปจังไรออก 3-4 ชิ้นนะอันนั้นบ้าแล้ว คนอื่นเขาเล่นโอเมนยังไงผมไม่รู้แต่ผมจะเล่นแบบ ตีเร็วสัก2ชิ้นแล้วก็ที่เหลือก็ออกของแท้งไปเลย ซึ่งตอนนี้ก็อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่มันแดงๆแล้วก็ ตอนนี้ต้องเน้นตีเร็วนะดึงล็อกซี่มาแล้วก็ล็อกไปฮะ ล็อกไปฮะโดนจับไม่เป็นไรฮะตีกดวีเข้าไปฮะกดวีก็เราก็แพ้เยี่ยมฮะ <laughs> โอ้ย ช่วงต้นก็งี้เลยโอเมนอะ ทำหาอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ก็ได้เราต้องฟาร์มของตีเร็วมากกว่านี้ เนี่ยตอนนี้นะตอนนี้ตีช้าๆอยู่อะคนปกติอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันตีเร็วแล้วนะทำไม ยังช้าอยู่อะ มันต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกด เอาเฮ้ย เฮ้ย ไปหนึ่งนะ แป๊บแป๊บโดนด่าแล้วแน่เลยจะโดน นั่นไง ไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปหนึ่งโดนด่าแล้วเอาละ แม่งกดปิดหน้าจอดูของไม่ได้ ไปหนึ่งนะต้อง ไม่อยากมีปัญหาอะไรมากก็แต่ เมื่อกี้มันเป็นช่วงจังหวะที่มันกดไม่ติดอ่ะก็เลยเขาอาจจะไม่เข้าใจว่ามันกดไม่ติดนะ แต่ไม่เป็นไรนะมันก็ถ้ากดไม่ติดเราก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรเยอะจะไปสวนนะ ก็ล็อกไปฮะ โดนจับ ล็อก ฮะแพ้อีกรอบฮะถอย ไม่อยากมีปัญหากับใครแล้วก็ไม่อยากด่าใครด้วย นะถึงแม้จะไม่อยากด่าแต่ถ้าหมดความอดทนจริงก็อาจจะด่านิดนึงนะ ไม่นิดอะหนักเลย ทีมมันไม่ได้สักคิวเลยอะ ต้องเอาของตีเร็วก่อน เลยลอง คือตอนนี้ถ้าเราไปล็อกแวนนะเนี่ยเราตายได้อะแพ้แวน แพ้แวนจริงๆอะ เราไปล็อกแวนตอนนี้คือแพ้แวนเลย โหล็อกซี่ของมันมาแล้วอะ สู้ไม่ได้วะ ของมันมาไม่สู้ไม่ได้แล้วเราต้อง มากกว่านี้ ของตีเร็วมากกว่านี้ คนด่าเนี่ยมันไม่ได้ด่าปกตินะมันจะล่อคุณยัน report เลยอะ มันเวลามันด่าคือมันจะล่อคุณแล้วก็ report คุณด้วย โอ้ยคิวเลยมา ตาย คือมันด่ามันก็จะแบบ มันไม่ได้ด่าปกติมันจะเละมันจะ report ด้วย กันเลนไปจะได้ไม่ต้องมีภาระเยอะ กัน creep ไปจะไม่ต้องเป็นภาระคนอื่นเขา ถ้าตัวเองไม่ค่อยมีประโยชน์มากก็ดันก็กัน creep ไว้ พยายามกัน creep เยอะๆถ้าแบบสกอร์เราห่วยแตกหรือว่าไม่มีประโยชน์คนอื่นมันเห็นเราไม่มีประโยชน์ โจมตีก็แรก แหม สกอร์แบบนี้คงจะได้มั้ง ตีแก๊กเนี่ย มึนๆนะกี่โมงวะ บ่าย 3แล้วมันมึนๆโอ๊ย เสร็จ เสร็จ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  เดี๋ยวใจเย็นดี ขั้นสุดแล้วน่าสุดล็อกแล้วแต่อาจจะเสียวิสักนิดนึง นิดนึงนะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคแล้วก็วิ่งดักหน้าไปแล้ว วันนี้ก็ดึงมาแล้วก็ไม่เงียลุเรียบร้อยฮะ ก็ตีตีตีสายตีมาแล้วก็ตีตีตีไป คิวเลนมาคิวเลนมา เกือบละ แก๊กดึงนะเอาเชียกบโดนดึง ได้ก่อเกิดแวนไปแล้วก็ตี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 แวนตาย เอาตายหมด ตายหมดได้แต่ assist ด้วยผมได้แต่ assist แต่คนอื่นเขาได้ kill กัน ดูกันไอโอคิว ในบรรดานี้นาตยาตายน้อยสุด การเกาะสะท้อนเพิ่ม เมดเดิน โอ้ยอย่าไปโทษมันเลย กูสงสารคนเล่นเมดมันเคลียร์คีย์ของมันอยู่ดีก็บอกว่าเดินช้า คือสำหรับผมเนี่ยคือถ้ามีคนอยู่บ้านคนอย่างดีอยู่แล้วเพราะแบบถึงแม้แบบถ้าไปไฟไม่ทันแล้วแต่ <coughs> เดี๋ยว <coughs> ถ้าไปไฟไม่ทันแล้วก็วิ่งไปไม่ทันอ่ะแต่ถ้าเห็น creep จะเข้าบ้านเรามาเคลียร์ creep ก่อนก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ คือเข้าไฟไม่ทันแต่ว่าแบบเรามาเคลียร์ creep ก่อนที่ creep จะเข้าบ้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันเป็นเหมือนไอ้เมื่อกี้เนี่ย ไอ้เมื่อกี้ไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ยแวนหลอย เกือบแตกเอ้ย ไม่ถึง เอาใหม่ไหม คือเมื่อกี้แวนหลอยเกือบแตก โอเคเลยเราจะหลบ เนี่ยดูซิว่าจะมีตัวแห้วอะไรเดินมาไหม ต้องมีอะ หรือไม่เราก็ทำสิ่งนี้ <laughs> ตัดคลิปหลังเวฟฮะจบ แน่นอนนะทำสิ่งนี้ตัดคลิปหลังเวฟฮะแล้วก็จับล็อกเซียแล้วก็ตีเราพยายามตีให้โดนสองอย่างนะตีทั้งคลิปตีทั้งคน ตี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 ดึงออกมาไม่ได้ โอเคโอเคอันนี้ชิบหายอันนี้ชิบหายเฮ้ยชิบหาย ตัดคลิปหลังเวฟอันนี้ล็อกซี่ฟิกเราได้ฟิกล็อกซี่แต่ว่าตัดคลิปเพื่อไม่ให้คลิปเข้าบ้าน แล้วเพนตาย โอ้โห เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้ผมเป็นอะไรเปล่า เมื่อกี้ผมเป็นอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง ก็ คลิปหนึ่งก็จะลงแค่ตาเดียวเพราะว่า real time ไม่ได้ตัดเยอะ เรียบร้อย ฆ่าเกียร์ตัน ก็การทำอีกครั้งแรกก็ ถือว่าเลวร้ายเลย มาถึงก็เลวร้ายเลย เลวร้ายเลยฮะ ถือว่าเลวร้าย มาดูซิว่าเพลงมันจะเล็ดมันจะล่อผมหรือเปล่าก็คือ report นั่นเอง ผมว่าไม่เหลือ ทำไงได้ช่วงนั้นมันกดไม่ติดนะ ไอตอนมาโดนเวทป่าเราจะกดแล้วมันกดไม่ติดนี่นะ โอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะ ใช่ฮะไม่เหลือ อ่ะเช็คก่อนเช็ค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  อ่ะเช็ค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  เดี๋ยวไม่ใช่ไปไหนเนี่ย อ่ะเช็ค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  เช็ค มาไม่ใช่เด็กคนละตาไม่ มันไม่ใช่ตานี้ผิดทำไม ไม่ใช่มันไม่ใช่ตาโอเคก็สำหรับในครั้งนี้ก็จบก่อนเลยแล้วกันเพราะว่ามัน19 นาที ก็ถือว่ายากก็ถือว่าได้แต่อาจจะลดลงไปเหลือ15ก็ได้ใครจะไปรู้ ถ้าสำหรับใครที่แวะเข้ามาดูหรือว่าแบบเห็นหน้าปกมัน หน่อยก็อยากเห็นลองสนใจดูก็ <laughs> ดูแล้วว่าแบบ ก็ถ้ามาดูสน พูดอะไรดีวะ เอางั้นช่างมาเถอะก็กดไลค์หน่อยก็ดีนะจะได้ YouTube จะได้เปิดการมองเห็น แล้วก็จะแชร์จะติดตามหรือแชร์ไม่ต้องกดก็ได้ถ้าไม่อยากกด แต่ถ้ากดไลค์ได้ก็ยิ่งดี แต่ถ้าแบบติดตามอะไรไม่อยากกดก็ไม่ต้องกดก็ได้ ก็โอเค20 นาทีแล้วต้องเอาปิดเอาปิดปิด
อ๋อแล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งช่วง5 โมงนี้มี stream Roblox นะจ๊ะ ใครอยากจะดูก็ไปดูใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู ถ้าถามว่าเล่นด้วยได้ไหม
ทำไม่เป็น <laughs> ทำไม่เป็น ผมหาแล้วกันเผื่อฟุกเจอ โอเค